สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่านกลับมาพบกับเซลล์จืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่านมาเที่ยวที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่น ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นมีทั้งหมด 5 ชั้น ลานจอดรถที่นี่สามารถรองรับได้ถึง 2,100 คัน ในส่วนของพื้นที่ค้าปลีกรวมจะมีทั้งหมด 186,000 ตารางเมตร มีพื้นที่สำนักงานรวมทั้งสิ้น 4,800 ตารางเมตร ที่ห้างแห่งนี้จะมีโรงภาพยนตร์ในเครือของ SF รวมไปถึงลานโบว์ลิ่งมาตรฐาน มีห้องสำหรับจัดอบรมสัมมนาขนาดใหญ่ และที่สำคัญมีโซนช้อปปิ้งชื่อดังอย่างโรบินสันอยู่ที่ห้างแห่งนี้ด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไง ห้างแห่งนี้จะมีความสวยมากแค่ไหน เชิญรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น ถนนเมืองขอนแก่นสวยมาก หรือเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมง ผูกเปลนอนหน้าฝนบนผาพนอนชุมแพ หรืออยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ แต่ที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ FC อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคย แตะที่รูปภาพได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ